ครับไปเลยหนึ่งเดียวในโลกกันบ้างครับเรื่องของพลับพลึงธารนะ ราชินีแห่งสายน้ำชูช่อดอกบานสะพรั่งที่คุระบุรีเชิญชวนนะครับรวมกันอนุรักษ์ไม่ให้สูญพันธุ์นั่นเองครับ โดยที่จุดชมวิวพลับพลึงธารส่วนตาเลือนอยู่ที่บ้านบางซอยหมู่ที่7ตำบลคุระบุรีอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับมูลนิธิอีฟฟอร์มรัมรวมกับกองทุนสิ่งแวดล้อมและก็เครือข่ายจัดกิจกรรมวันอนุรักษ์พลับพลึงธารประจำปีนี้ขึ้นโดยในกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีนายวิชยุทธ ทองแป้นนายอำเภอคุระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยคุณตาเลือนมีแท่งและผู้แทนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับผู้แทนจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงาระนองอุทยานแห่งชาติสี่พังงานะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้แทนหอการค้าจังหวัดพังงาองค์กรเครือข่ายคณะครูนักเรียนชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยรวมกันเป็นจำนวนมากนะครับภายในงานนี้มีกิจกรรมนะมอบรางวัลการประกวดภาพวาดดอกพลับพลึงธารนะเมื่อที่เราเห็นในภาพนะครับ
อืม ค่ะ
กิจกรรมชื่นชมดอกพลับพลึงธารที่กำลัง ชูดอกอยู่ตอนนี้สะพรั่งในลำคลองแล้วก็รวมกิจกรรมนะครับสร้างการเรียนรู้การเพาะปลูกพลับพลึงธารการว่านเมล็ดพลับพลึงธารการวาดภาพระบายสีบนกระเป๋าผ้ารวมชมนิทรรศการนะครับจากองค์กรภาคีเครือข่ายชิมอาหารพื้นบ้านกับสินค้าโอท็อปแล้วก็ดนตรีโฟกซองและก็การเสวนาเรื่องการอนุรักษ์พลับพลึงธารครับ
อืม โดยนายวิชนุชทองแป้นค่ะก็ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสกับพลับพลึงธารเขามีฉายาว่าเป็นราชินีแห่งสายน้ำค่ะพื้นประจำที่เนี่ยมีแหล่งเดียวในโลกก็คือที่จังหวัดพังงาและก็ระนองโดยเฉพาะในอำเภอคุระบุรีในช่วงนี้ค่ะเห็นว่าดอกพลับพลึงธารเนี่ยกำลังชูช่อบานสะพรั่งตามลำคลองต่างๆค่ะสามารถไปเที่ยวชมไปแลกกันได้หลายจุดเลยแล้วก็บอกได้ว่าอำเภอคุระบุรีเนี่ยนอกจากจะมีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามไล่คนไปก็ไปเที่ยวอะไรอะหมู่เกาะซิมิลันใช่ไหมหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะก็ยังมีพลับพลึงธารนี่แหละค่ะราชินีแห่งสายน้ำหนึ่งเดียวในโลกอีกด้วยส่วนนางสาวสจีกองสุวรรณค่ะผู้จัดการโครงการพัฒนาระบบนิเวศเชิงเกษตรถิ่นที่อยู่อาศัยพลับพลึงธารมูลนิธิอีทฟอรัมนะคะก็บอกว่าดอกพลับพลึงธารราชินีแห่งสายน้ำเนี่ยขึ้นอยู่ทั่วไปในลำธารไส้ไล่เย็นนะคะเฉพาะในอำเภอกะเปอร์สุขสำราญจังหวัดระนองแล้วก็คุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงจังหวัดพังงาคนท้องถิ่นเนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไรนะ
อืม ครับ อืม ครับ ยาชอง
ยาชอง
ช่องนางคลีนะครับห้อมน้ำนะครับนะ
อ่า
ปี 2514 เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ชื่อเยอรมันชื่อว่าโจอาซิมซูนซึ่งเป็นผู้ตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ของพืชชนิดนี้นะครับนะว่า
ไครนัมไทอานัม นะคะ
นะครับหลังจากเขาสำรวจและเก็บตัวอย่างที่จังหวัดพังงาและก็ตีพิมพ์เผยแพร่ปัจจุบันนิยมเรียกกันว่าพลับพลึงธารนะครับเนื่องจากมีดอกคล้ายกับดอกพลับพลึง
อืม
แต่ขึ้นอยู่ในน้ำก็เลยธารก็คือน้ำนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ทางกองทุนสิ่งแวดล้อมและสนับสนุนในมูลนิธินะครับนะรวมกับองค์กรเครือข่ายกำหนดในทุกวันที่15ของวันที่14พฤศจิกายนทุกปีนะครับเป็นวันอนุรักษ์พลับพลึงธารจนได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนทำให้สามารถเพิ่มจำนวนประชากร พลับพลึงธารนะเพิ่มจำนวนพลับพลึงธารมากขึ้นและยากทุกคนเนี่ยมาเห็นด้วยตาเปล่าสักครั้งหนึงนะครับในชีวิต
อืม อ่า
นะครับ
สวยนะพลับพลึงธารขึ้นแค่ไหนแสดงว่าที่นั่นมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ค่ะรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยแค่อีซูนพันแล้วต้องช่วยกันรักษาด้วยนะคะ
อุดมสมบูรณ์นะ ครับ